สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับภูษิตพระเก่าของสะสมครับ วันนี้พามาดู ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นสำริดโบราณนะครับ สำริดโบราณ องค์นี้ออกเป็นสำริดเงินนะครับ เส้นสายลายพิมพ์ เป็นลักษณะของการ ปั้นหุ่นขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ปั้นเส้นยันนะครับ ปั้นเส้นยัน แล้วก็วางทับ หุ่น องค์พระ อีกครั้งนะครับ จะดูนะครับลักษณะเห็นไหมครับ จะมีเป็นลักษณะของการวางมือ มาติดกับหุ่นองค์พระนะครับ ลักษณะการสร้างพระของหลวงปู่เอี่ยมคือสร้างหุ่นขึ้นมาก่อน แล้วก็ปั้นมือ ปั้นเส้นยัน มาวางทับอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หล่อ ทีละองค์นะครับ มีก้านช่ออยู่ตรงนี้ ก้านช่ออยู่ตรง นี้ตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่คือก้านช่อ นะครับ มาดูเนื้อกันครับ พระเก่าดูไม่ยากนะครับ สำริดโบราณ พระเก่าดูไม่ยาก นะครับ เป็นสำริดแก่เงินซึ่ง สวยงามตามธรรมชาติมากนะครับองค์นี้ พระเก่าดูไม่ยากเพราะธรรมชาติหลอกกันไม่ได้นะครับ หลอกกันไม่ได้ ภูษิตพระเก่าของสะสม เน้นดูความเก่าตามธรรมชาติเป็นหลักนะครับ นี่ธรรมชาติของ หล่อโบราณนะครับ มีคราบขี้เบ้านะครับเหลืองๆคราบเบ้าดินหุ่นดินนะครับ มีสนิมหยกสนิมเขียว ปะปายแซมๆนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค พระดีพระแท้มีอยู่ทั่วๆไปนะครับ แต่ คือมันเป็นยุคสมัยนะครับ สมัยก่อนยุคแรกๆที่ สนามท่าพระจันทร์เปิด เล่นกันใหม่ๆ สมัยก่อน 2,500 นะครับ ก่อน 2,500 พระเครื่องในยุคเก่าเนี่ยคนจะเล่น ดินชินผงนะครับ แต่พอผ่านมายุคสมัยปัจจุบันคนมาเน้นเหรียญนะครับ แล้วทีนี้ดินชินผงกลายเป็นพระที่ ทุกวันนี้ขนานนามกัน ว่าเป็นพระลึกลับนะครับ พระลึกลับคือพระที่ ยากแก่การ รับรองว่า เก๊แท้ มันไม่มีตำหนิไม่มีเส้นเสี้ยนมา ยืนยันเหมือนพระเหรียญนะครับ แต่ โอกาสนี้นะครับ ทำให้ของหลุดของหลงมันมีนะครับ เกิดขึ้นได้ เพราะ เส้นเสี้ยนไม่มีตำหนิแม่พิมพ์ไม่มี แต่ความเก่าถ้าเราอ่านความเก่าเป็นนะครับ ธรรมชาติความเก่าหลอกกันไม่ได้นะครับ ของเก่าจริงมันก็เก่าจริงนะครับ เก่าปลอมมันก็เก่าปลอมนะครับ หลอกกันไม่ได้ ลองศึกษาดูนะครับ ของ ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากหรอกครับ มีพระสวยๆ พระ แท้ๆดูง่ายๆ ก็อยากมาแบ่งปันกันนะครับ ที่สำคัญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย เส้นยันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเหมือนกัน เป็นแพ็คเป็นคู่คือ เก๊มีโอกาสเก๊สูงครับ ครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่อีกครั้งมีพระสวยๆจะเอามาโชว์มาแบ่งปันความรู้กันครับ สวัสดีครับ